ลวด 3 เส้น หนูตัวใหญ่ขนาดไหนถึงจะทำให้บ่วงดีดของน้ากรขาดได้พี่น้อง ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ มาพบกับน้ากรทัพราชคือเก่าพี่น้อง <coughs> จะพามาหาอยู่หากินพี่น้อง ดักบ่วงลวดครับผม บ่วงลวด 30 กว่าหลังเนาะพี่น้อง 30 หลัง แล้วก็เป็นกับวงเดือนพี่น้อง กับวงเดือนก็ 16 หลัง เมื่อคืนไปหาบ่าวเฟตายก็ดัก จักลืมบ่วงไว้ตรงไหนหลังหนึ่งพี่น้อง มานับดูเหลือ 16 หลังพี่น้อง อ่ะ ก็เป็นการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีลืมบ้างอะไรบ้างเนาะพี่น้อง ก็วันนี้จะมาดูพี่น้องว่า ดักบ่วงลวดกับดักกับวงเดือนพี่น้อง ว่าจะมีตัวมีแต้มไหม มีผลงานหรือเปล่าเนาะ มาดักแถวบ้านน้ากรพี่น้อง ก็จะเป็นป่าที่เขาถอนมันออกแล้วพี่น้อง น้ำมันท่วมมันเนาะ เขาถอนมันออกแล้วก็ ขอบขอบป่า ขอบขอบแดนพี่น้อง มันจะมีป่ารกๆ เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มยังอยู่หรือเปล่าพี่น้อง เป็นไอ้ขอบทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มมีผลงานมีรูมีอะไรให้น้ากรดักไหม เดี๋ยวไปตามหารูก่อนพี่น้องตอนนี้เนาะ ไปตามหาที่อยู่ของมันก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ อ่ะ ไปครับผม ไป อ่ะ พี่น้อง <coughs> พี่น้องก็นี่ น้ำยังท่วมอยู่เลยพี่น้อง ฝนยังตกอยู่เลยพี่น้อง ไม่รู้จะหารูหาอะไรเจอไหมพี่น้อง หาทางเนาะพี่น้อง นี่ ตามขอบป่าขอบอะไรนี่พี่น้อง จะมีตัวมีแต้มให้น้ากรหรือเปล่าเนาะ ค่ำคืนนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ น้ากรก็จะไปตามหาทางก่อนพี่น้อง นี่ น้ำท่วมคักพี่น้องเอ้ย นี่ รูเก่าๆ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าฝนมันก็ตกไปพี่น้อง นี่ รูเก่าพี่น้องเนาะ นี่ เอา น้ากรขออนุญาตไปหารูก่อนพี่น้อง ยังไงก็ค่อยมาดูกันตอนน้ากรดักแล้วพี่น้อง อ่ะ ไปครับผม นี่รอยไม้เก่าครับพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ไม่ใช่เขาเอาตัวไปกินหมดแล้วนี่พี่น้อง เอาไปดูกันครับผม นี่พี่น้อง เป็นป่ามันรกร้างเนาะพี่น้อง นี่แหละ แต่ว่า พี่น้อง น้ำท่วมอย่างนี้หนูมันจะอยู่นี่พี่น้อง ดู เนี่ย ป่ามันรกร้างเนี่ยพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ก็นครจะพามาดูทางพี่น้อง นี่ นี่ รอยทางพี่น้อง รอยทางลงมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ มานี่แหละ ออกไปนู่นพี่น้อง ทางออกไปนู่นพี่น้อง อ่ะ แล้วก็ พี่น้องดู เป็นตามีหนูอยู่ครับพี่น้อง เนียนกิ๊กเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจักหลังจะอยู่ให้ไม่ดอกนะก่อนว่า เอา แล้วก็จะดักตามทางพี่น้อง แล้วก็ดักกับวงเดือนทิ้งไว้เนาะพี่น้อง จักหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ไปดูกันครับผม อ่ะ นี่พี่น้อง ให้มันเป็นบ่วงกันนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ดีดอีกแล้ว ดักจะยากพี่น้อง ถ้าโดนนิดนึงมันก็ดีดละ แต่ว่ามันดีสำหรับหนูเข้ามาโดนเนาะพี่น้อง นี่ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ โอ้ ดีดอีกแล้ว โอ้ ก็อะไรก็ดีดอะพี่น้อง อ่ะ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ อ่ะ แล้วก็จะดักก่อนพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง คนให้ดูพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ดักเรียบร้อยเนาะ หลังนี้เนาะ เอา เดี๋ยวไปดักกับวงเดือนกันต่อพี่น้อง อ่ะ เหมือนเดิมพี่น้อง แป้งเนาะ เภสัชพี่น้อง ก็วันนี้ก็จะเอาสูตรนี้เต็มๆเลยพี่น้อง มันสำปะหลังคลุกแป้งเภสัชพี่น้อง ไม่ได้คลุก วันนี้นะก่อนจะเคาะใส่เฉยๆพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวยังไงเนาะ นี่พี่น้อง เสียบเหยื่อลงไปเนาะพี่น้อง เสียบเหยื่อ แล้วก็ แล้วก่อนจะเคาะใส่เฉยๆพี่น้อง ไม่ต้องคลุก อ่ะ เดี๋ยวไปดู แล้วก่อนไปดักก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง สิ่งสำคัญพี่น้อง หมายไว้ น้ากรชอบหลง อ่ะ จะใส่ตรงนี้แหละพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นไหมครับ นี่น้ากรหมายไว้เนาะ นี่ ปุ๊บ ไปแล้วพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ น้ากรหมายไว้พี่น้อง แต่ว่าส่องมาตอนคืนมันก็จะเห็นอยู่พี่น้อง แวบๆ อยู่นี่เนาะ เป็นซองกาแฟพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง สำหรับการดักบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ บ่วงลวดแล้วก็กับเหล็ก หาที่ดักยากมากพี่น้อง แต่ว่าน้ากรจะลองเสี่ยงๆ ไว้ ตามแนวนี่ แล้วก็แต่ตามทุ่งนาที่เขาเกี่ยวแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยวน้ากรขออนุญาตขอตัวไปดักก่อน เรามาลุ้นด้วยกันพี่น้อง ตอนเช้าเนาะ น้ากรอาจจะไม่ได้ออกมายาม ถ้าออกมายามยังไงก็จะถ่ายดูเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ น้ากรขอตัวไปดักก่อนพี่น้อง วันนี้ก็เอามาสองอย่างก็หลายจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ น้ากรขอตัวไปดัก ไปทำภารกิจให้เรียบร้อยพี่น้อง เรามาลุ้นกันต่อพี่น้อง ครับผม ไป
ครับผม ก็กราบสวัสดีครับ มาพบกับน้ากรทัพราชคือเก่าเนาะพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเนาะพี่น้อง ประมาณตี 5 กว่าพี่น้อง น้ากรก็จะพามาเก็บกู้บ่วงลวดเนาะพี่น้อง แล้วก็กับวงเดือนพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง จะมีตัวมีแต้มไหม สำหรับการปักไว้ เอ้ย ดักไว้เมื่อคืนเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ากรก็ไม่ได้ออกมายามหรอกพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าดีกว่าว่า จะมีตัวมีแต้มมีผลงานให้น้ากรหรือเปล่า สำหรับการดักบ่วง การดักกับวงเดือนค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง อ่ะ ไปลุ้นกันเลยครับผม ไปพี่น้อง ไปดูกันครับพี่น้อง อ่ะ มาลุ้นกันต่อพี่น้อง นี่ เป็นบ่วงดีด บ่วงดีดน้ากรเนาะพี่น้อง โอ้ รอยดีดพี่น้อง นี่ บ่วงดีดพี่น้อง แต่ไม่มีตัวเนาะ เอ้า นี่พี่น้อง เอาเก็บก่อน แล้วก็ดักกับเหล็กไว้พี่น้อง เดี๋ยวดูกัน โอ้ พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง กับเหล็กพี่น้อง โอ้โห เรียบร้อย นี่พี่น้อง อ๋อ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ นี่พี่น้อง โอ้ มด มดขึ้นพี่น้อง นี่พี่น้อง แต้มแรกครับผม มาแล้วครับ ก็เป็นมันสับแล้วพี่น้อง มันสับ เคาะด้วยแป้ง เคาะใส่เนาะพี่น้อง แป้งเภสัชพี่น้อง นี่ แต้มแรก อ่ะ มีตัวมีแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปพี่น้องผม นี่ก็ถือว่าได้แต้มแล้วพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ไป อ่ะ พี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับ เป็นบ่วงดีดตะก่อนเนาะพี่น้อง นี่ อ๋อ ดีดอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันดีดไม่อยู่พี่น้อง อ่ะ แล้วก็กระดัก โอ้ยพี่น้อง เฮ้ยพี่น้อง นี่ โอ้โห พี่น้องผม ของแท้มาแล้วพี่น้อง นี่ สวยเลยพี่น้อง มันสับพี่น้อง โอ้โห ผลงานแต้มที่สองพี่น้อง มันสับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม นี่ พี่น้อง อื้อหือ แต้มสองมาแล้วครับ สวยๆงาม อู้ มดหลายพี่น้อง มดมันขึ้นเนาะ โอ้โห เจ้าของมันพยายามพี่น้องเมื่อคืนนี้ มาลุ้นตอนเก็บกู้ทีเดียวพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ เอ้า พี่น้องเอ้ย สุดยอด เอ้า พี่น้อง ก็เดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ มันสับเนาะพี่น้อง มันสับคลุกด้วยแป้งเภสัช แต้มที่สอง สวยๆงาม พี่น้องมาดูต่อพี่น้อง นี่ บ่วงแล้วก้อนลุ่มพี่น้อง แล้วกัดยางมาเป็นกองเลยพี่น้องเอ้ย นี่ มีตัวอยู่ไหมพี่น้อง โอ้ มีตัวมีแต้มอยู่ไหมพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ คันบ่วงก้อนลุ่มพี่น้อง นี่ โอ้โห มันดิ้นยังไงพี่น้อง บ่วงดีดขาดเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง บ่วงดีดลวดสามเส้นขาดพี่น้อง โอ้โห มันจะเกินไปแล้ว บ่วงดีดลวดสามเส้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มาคิดดูว่าตัวมันจะใหญ่ส่ำไหนพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียใจแรงพี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาดูเมื่อคืนนี้ ดูรอยกัดบ่วงพี่น้อง นี่ นี่รอยกัดบ่วงพี่น้องเอ้ย โอ้โห เสียใจแรงพี่น้อง เอ้า ลุ้นหลังต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียใจอย่างแรงเลย เอา มาลุ้นกันต่อนี่พี่น้อง น้ากรหมายไว้นี่ เอ้า กลับหายพี่น้อง นี่ น้ากรดักไว้ตรงนี้ เอ้า เอ้า ตัวเชือกมันอยู่พี่น้อง นี่เชือก ฮึบ เดี๋ยว ลุ้นกัน อุ้ย พี่น้อง นี่ พี่น้อง เห็นแต่หางพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง ฮึบ ฮึบ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห นี่ไง ของมัน โอ้โห เอ้า พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ครับผม นี่ แต้มสามครับผม มันสับพี่น้อง เอา อื้อหือ เดี๋ยวแกะก่อนพี่น้อง โอ้ย มันจะมายามพี่น้องเอ้ย ยังปังเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สามแต้มแล้วพี่น้อง ตัวงามๆ เลย เอ้า แกะยากแท้ เอ้า พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ยังคักเลยพี่น้อง อื้อหือ แต้มสามมาแล้วพี่น้อง ตัวตะกอนเสียดายตัวตรงนี้นะพี่น้อง บ่วงลวดสามเส้นขาดพี่น้อง ลวดดีดนะ ตัวไม่ใหญ่ส่ำไหนพี่น้อง เอา ไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ไปครับผม อีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ กับหายพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก่อนชกเอาหอยใส่พี่น้อง นี่ ไม่อยู่พี่น้อง นี่ โอ้โห ไม่อยู่พี่น้อง แล้วก็เอาหอยใส่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ดักไว้ปากรูนี่พี่น้อง สวยๆ เลยพี่น้อง ไม่อยู่ละ ดีดจะไม่อยู่พี่น้อง โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย เอา ไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ไม่อยู่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เข้าท่าเว้ย ซ้ำไม้เขานี่เนาะพี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อครับผม อ่ะ สภาพตอนเช้าพี่น้อง แล้วก็ดักนี่ตามขอบคันนาเนาะ น้ำท่วมเลยพี่น้อง ฝนตกเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง แป๊บเดียวเอง อ่ะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ยังไม่หมดเลย ไปครับผม โอ้ย ลงน้ำเลยพี่น้อง มันก็ยังไม่สว่างดีนะพี่น้อง โอ้ ดูพี่น้อง บ่วงดีดพี่น้อง นี่ เดี๋ยวค่อยให้ดู มันมืดเนาะพี่น้อง ยังมืดอยู่ นี่พี่น้อง นี่บ่วงละกอนเนาะพี่น้อง เป็นบ่วงดีด นี่ ดีดพี่น้อง แต่ว่าไม่มีตัวอยู่พี่น้อง เอาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องมาแก้มือแล้ว เอาไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง เอาพี่น้อง เก็บกู้บ่วงลวดกับเหล็กเนาะพี่น้อง ของค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม โอ้โห พี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง นี่ ใส่สวยๆ เลยครับ สามตัวโลนี่พี่น้อง พี่น้องดู สามตัวนี่โลแน่นอนพี่น้อง สุดยอดเลยครับ บอกเลยไม้นี่พี่น้อง ต้องมีแก้มือพี่น้อง ไหน พี่น้องดู เห็นไหมครับ นี่ พี่น้อง อุ๊บ อุ๊บ นี่ บ่วงดีดพี่น้อง นี่ พี่น้องดูบ่วงดีดน้ากรเนาะ นี่ครับ ลวด 3 เซนพี่น้อง ลวด 3 เซน หนูตัวใหญ่ขนาดไหนถึงจะทำให้บ่วงดีดของน้ากรขาดได้พี่น้อง ต้องมีแก้มือครับ หมายนี่ มีตัวแน่นอนพี่น้อง ใส่งามๆ เลยพี่น้อง เนาะ โอ้ย ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ไม่ขี้เหร่ครับ หนูรุ่น 2 พี่น้อง ไม่ขี้เหร่ อ่ะ มาดูกันพี่น้อง พี่น้อง สามแต้มสวยๆ เนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องเอ๋ย สุดยอดครับ ความสวยความงามเนาะพี่น้อง ไซส์นี่กำลังสวยพี่น้อง นี่ บ่วงน้ากรยังไม่ได้นับเลยว่าครบไหม ไอ้กับวงเดือนพี่น้อง อ่ะ แล้วก็นี่บ่วงลวดพี่น้อง บ่วงลวดน้ากรเนาะ เอาคันเบ็ดมาทำพี่น้อง รีโนเวทใหม่เนาะพี่น้อง เนาะ เอาคันเบ็ดมาทำ ถือว่าเป็นการไม่เสียเวลาแล้วพี่น้อง อ่ะ ก็สำหรับบ่วงลวดแล้วพี่น้องเนาะ แล้วก็ใช้เป็นคันเบ็ดใหม่พี่น้อง คันเบ็ดเก่า ไม่ใช่คันเบ็ดใหม่ คันเบ็ดเก่า เอามาประยุกต์เนาะพี่น้อง เอาประยุกต์ใส่เป็นคันบ่วงพี่น้อง หมดฤดูกาลปักเบ็ดแล้วก็ในนาข้าวเนาะพี่น้อง ก็มาทำบ่วงลวดพี่น้อง บ่วงดีดลวด 3 เซนพี่น้อง งึดหลายขาดได้ยังไงไม่รู้ แต่ข้อเสียนะพี่น้อง น้ากรจะบอกให้ว่า อันนี้คือความรู้สึกของใครของมันนะพี่น้อง บ่วงดีดน้ากรจะพยายามไม่ใช้เลยพี่น้อง สู้บ่วงลวดไม่ได้พี่น้อง บ่วงลวดเส้นเดียวเนาะ บ่วงลวดเส้นเดียวนี่พอถูกปุ๊บมันติดเลยพี่น้อง ถึงมันจะถอยกลับยังไงมันก็หลุดไปแล้วพี่น้อง แต่บ่วงดีดนี่ ถ้าหนูน้อยวิ่งผ่านพี่น้อง ดีดอย่างเดียว ข้อแตกต่างข้อเสียของมัน ความรู้สึกเนาะที่น้ากรใช้มา ครั้งที่ 2 ที่น้ากรไปดัก ครั้งที่ 3 ครั้งแรกน้ากรไปดัก ครั้งที่ 2 ไปดัก ให้บ่าวฟรีสไตล์ไปดัก ได้เต่าพี่น้อง น้ากรปล่อยไปแล้วเต่าเนาะ ก็สำหรับบ่วงดีดนี่ครั้งที่ 3 ที่น้ากรใช้ ถึงมันติดตัวใหญ่ขาดก็จริงอยู่ แต่ว่าความรู้สึกที่น้ากรใช้มาไม่ดีครับ ลวดแข็ง แล้วบ่วงดีดออกไปก็จริงอยู่ แต่ว่ามันทำให้หนูตกใจพี่น้อง ตกใจปุ๊บหนูดีดออก โดดออกเลย ความรู้สึกน้ากรว่าไม่ดีพี่น้อง ครั้งต่อไปน้ากรจะเปลี่ยน เป็นลวดที่เขาใช้ดักหนูพี่น้อง ประมาณเบอร์ 10 เบอร์เท่าไหร่นั่น พ่อพี่น้องลองคอมเมนต์บอกน้ากรเนาะ คนที่เคยใช้เนาะพี่น้อง ว่าใช้ลวดเบอร์ไหน จะเหนียวจะทนดีเนาะพี่น้อง แต่ว่าน้ากรก็มีไว้ในใจแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง น้ากรก็สรุปผลงานเนาะพี่น้อง สามแต้มสวยๆ พี่น้อง อ่ะ ก็ขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง มีภารกิจที่ต้องทำกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนมีภารกิจหมดทุกคนพี่น้อง เพื่อการอยู่รอดเนาะพี่น้อง อ่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้อง มีตัวมีแต้มไป ก็ขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ ดักหนูตรงไหน ไปดูกัน หรือว่าจะมาซ้ำหมายเก่าพี่น้อง มารอดูมาชมเนาะพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ